อันนี้คือลานกางเต็นท์ราคา150 บาท ต่อคนนะคะ แล้วก็มีลาน กิจกรรมไว้ทาน อาหารด้วยกันนะคะ นี่ที่เราชอบก็คือ
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้เป็นต้นอะไรนะคะจาม
ส้มสาย
ต้นสา
ส้มสา เก็บอันนี้ผม
ไอเขาเรียกฉำฉาไหม
ครับส้มสา
ใช่
อ๋อ
ชำชา
มันจะมีก้ามปู
เออ
จามจุลีใช่ไหมคะอ๋อที่นี่เรียก
ใช่ครับ นี่คือ ชำชา
ฉำฉา
ทางน่านเรียกต้นสา
สาโอเคค่ะต้นใหญ่มาก ตั้งแต่มาอยู่เลยไหมคะต้นนี้
ครับนานแล้วหลายปีแล้ว
มันต้นใหญ่มากอะแล้วกิ่งมันเปราะใช่ไหมคะ
ประมาณ 30ไม่เปาะเหนียวอยู่
30 ปีโอเคแต่ธรรมชาติดีมากค่ะ ค่ะ อันนี้คือ ที่พักของเรา ก็คือเขามีบริการให้นะ
ไม่ต้องกางไฟชีส
ก็คือว่ามีหลังคาก็คือกางเต็นท์ บนตัวอาคารนี้ได้เลยนะคะมีพัดลมให้ด้วย